เราจะได้เอาพระไตรนี่ไปถวายให้กับทางเจ้ากรรมนายเวรวิญญาณ
ค่ะ
ที่ มีวิบากกรรมต่อกันนะเพราะเราเป็นสายนี้อยู่แล้วจะให้เราไปทำอย่างอื่นเราก็ไปทำไม่ได้เราก็ต้องทำแบบเรารู้ว่าเราตั้งแต่วันที่เราจะทำพระไตรเอาเป็นคนที่ขนเราฝันพี่สาวก็ฝัน
ค่ะ
ว่าถูกสั่งให้มาขนพระไตรเนี่ยเอาไปนำคนไปเกิดเอาวิญญาณไปเกิดเอาคนที่ทำแท้งไปเกิด
ค่ะ
เพราะวิญญาณมันเยอะมากเนี่ย เรื่องเล่าก็มีอย่างนี้ <laughs> อันนั้นว่ามันมีเรื่องที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับการถวายพระไตรว่าทำไม กฐินหรือว่าอะไรเวลาอาจารย์จะไปไหนที่เป็นบุคคลสำคัญหรือมีพลังงานนะคะ คนนั้นนะอยากจะให้ได้พลังงานจากเกจิอย่างวันนั้นที่เราไปหาหลวงพ่ออะไรนะ
ว่ากันหา
หลวงพ่อกันหานี่อยากกราบมากอยากจะถวายพระไตรเพราะว่านานมากที่ไม่เคยรู้จักท่านเลยอะ
ค่ะ
มารู้จักเพราะพี่ล่าพาไป
ค่ะ
พอหลังจากพี่ล่าพาไปรู้สึกว่าสัมผัสพลัง มันใช่เลยสายเกจิจริงๆ
ค่ะ
สะอาดบริสุทธิ์แบบพลังแบบปะทะอย่างเงี้ย คือมันเหมือนกับเราไม่รู้ประวัติท่านอะ
อืม
ที่ล่าบอกว่าเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ชา รุ่นต้นๆเลยนะ
เป็นหลานท่านเป็นหลาน
แบบ เป็นหลานมันรู้สึกว่า มิน่าละพลังถึงได้เย็นแล้วก็มีความมีเมตตาและบารมีขนาดนี้ก็คือเหมือนจะบรรลุแล้วเหมือนกับบรรลุแล้วแต่ว่ายังรอไปอย่างเดียวก็เลยแบบอยากจะถวายเห็นปะกลับมารู้สึกมัน
อืม รอไปอย่างเงี้ย ค่ะใช่
คนเข้าร้านบึ้ม ใช่ไหมงานมันเยอะมาก แล้วเธอก็
ได้ 70,000อย่างเงี้ย
เขาได้ 70,000
<laughs>
เขาไปกราบหลวงพ่อกันหากลับมา
ถวายพระไตรใส่บาตรสองครั้งน่ะ
ใช่ค่ะ
เดือน
มันมีพลังนะคะเลยแบบ
โดนบังคับไปค่ะจริงๆก็ไม่อยากไปหรอก <laughs> ต้องขอบคุณอาจารย์เอ๋นะ
ใช่ค่ะเพราะว่าสิ่งใดที่เรารู้สึกว่า ถ้าเรา อยากจะไปตรงไหนเรารู้สึกว่ามันมีพลังเราจะรีบบอกแต่ถ้าเราไม่ไปนั่นก็หมายถึงว่าแล้วก็ที่วันก่อนที่เรา ไปไหว้พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณเพราะว่ามีกระแสมาคือ เรื่องของบีมเนี่ยเขาอยากได้งาน
ค่ะ
ประมาณ500คือตั้งแต่100 ล้านขึ้นไปอะค่ะเขาทำโซลาร์เซลล์มันจะไม่มีแบบงบแบบน้อยหรอกมันจะเป็นระดับประเทศอะค่ะทีนี้เขาก็อยากได้งานใหญ่ๆเนี่ย ทีนี้มันมีกระแสของพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณมาเราโพสต์ก่อนที่ป้านิดจะมา
ค่ะ
ทีนี้เราก็รู้สึกว่า เราต้องไป3วัดวัดจุกเชอ วัดจุกเชอเนี่ยมันรู้สึกว่า พอพูดวัดจุกเชอปุ๊บพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณเขาก็ขึ้นมาเลย องค์นี้จะเป็นองค์ที่รู้สึกว่าเก่งแล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าใครขออะไรเหมือนท่านน่ะตั้งใจฟังคำอธิษฐานของเรา แล้วก็รู้สึกอยากช่วยมากเหมือนท่านยังมีออร่ามากเหมือนท่านเป็นแก้วอ่ะท่านแบบแข็งแรงอ่ะวัยแบบชะกันอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ที่แบบเหมือนกับอยู่นิ่งไม่ได้ลูกหลานเป็นอะไรเหมือนกับครูต้องไปช่วยตลอดแบบเหมือน
อืม
alert อ่ะองค์นี้นะคะที่วัดจุกเชอเพราะนั้นว่าใครที่มีปัญหาหรืออะไรที่ขายไม่ได้หรือขายบ้านไม่ได้ขายที่ดินไม่ได้ลองไปที่วัดจุกเชอ
วัดจุกเชอใช่ไหมคะ
วัดจุกเชอ
จุกกะเชอเนาะอื
ใช่ เวลาบนเนี่ย บนเป็นเงินหรือว่าเป็นอะไรอะ
ใช้อะไรบ้างคะบนเวลาใช้
ก็เราก็ไปไหว้แบบธรรมดาไปก่อน
ผลไม้ใช่ไหมคะ อ๋อไปขอก่อน
แล้วก็เราก็ไปพร่ำพรรณนานๆว่าเรามีทุกข์แบบนี้นะการเงินเราไม่ดีค้าขายเราไม่ดีหรือว่าเราขายที่ยากเหลือเกินที่เราอยู่ตรงนี้มันมีอะไร
ไปขอก่อน
ขอบารมีพ่อปู่ไปช่วยขายถ้าขายได้ลูกจะนำเงินตรงนี้มาถวายมาร่วมสร้างบุญกับวัดนี้เท่าไหร่ก็ว่ากันไปอย่างเงี้ย
อื ม
อันที่สองอาจารย์หลังจากไหว้นี้เสร็จแล้วก็ไปวัดมะตูม
ที่ไหนคะ
วัดดอนมะตูม
ที่ไหนคะ
สมุทรปราการเหรอ
อ๋อต่อจากวัดจุกเชอนี่เนาะ
ก็ไกลพอสมควรก็วิ่งทั้งวันนะคะ
อืม
ก็เตรียมผลไม้9อย่าง
ค่ะ
ผ้า3สีน้ำแดงเตรียมไปก็ไปแบบ ก็มีความรู้สึกอยากจะใส่สีแดง
อืม
ก็เลยไปถวาย วัดดอนตูมเนี่ยวัดดอนมะตูมเนี่ย
ค่ะ
องค์ท่านจะเป็นพราหมณ์คล้ายๆเป็นผู้สืบศีล
อ๋อ
ไม่น่าอะไรมันจะไปทางพระพุทธศาสนา
อืม
จะช่วยเรื่องของการก่อสร้าง
ค่ะ
จะช่วยเรื่องแบบ เรื่องให้คนมาทำบุญเรื่องการแบบขยายวัดหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับวัดเนี่ยนะทางพระพุทธศาสนา
อ๋อแสดงว่าพ่อปู่เวทเนี่ยแต่ละที่ท่านประจำก็จะมียานไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่
วัดนี้อาจจะเป็นยานแบบให้โชค วัดนี้อาจจะเป็นยานสร้างศาสนาทำนุบำรุงศาสนาอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่
ท่านก็คงแตกยานมานะส่งยานมาอ้าวยานนี้มาวัดนี้นะอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ หิวน้ำ แล้วทีนี้หลังจากที่วัดดอนตูมเสร็จแล้วเราก็ไปวัด
พูดนาน
ไอ้นั่นต่อ
ค่ะ
วัดจุฬามณี
วัดไหนต่อ อ๋อวัด
พอไปถึงเนี่ย
อืมอืมนั้นขึ้นชื่อเรื่องพ่อปู่เลยค่ะ
พ่อปู่ ของวัดเนี่ยจะเป็นพ่อปู่แบบ หนุ่มๆ
อืม
40 อัพขึ้นไปคือรูปร่างกายทิพย์ของเขานะ
เป็นพ่อปู่ท้าวเวสสมัยใหม่หน่อย ประมาณนั้นคือวัยรุ่นหน่อย
ไม่ใช่คือข้างในยานของแต่ละองค์ไม่เหมือนกันแต่ถ้าหากว่าเป็นภาคของยักษ์เนี่ยเอาไว้ปราบมารอย่างเดียวไม่ใช่แบบเอาไปทำอะไร
อ๋อวัยรุ่นหน่อยใช่ไหมคะ อืม อื ม
ถ้าเขาปราบอสูรหรือยาไอพวกผีปีศาจเนี่ยเขาจะกลายเป็นยักษ์ฤทธิ์เขาก็คือเต็มร้อยแต่ถ้าหากว่า
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจอาจารย์เข้าใจอาจารย์พูดละ
เป็นปกติถ้าอยากจะให้เราเห็นว่าข้างในของท่านเป็นไงท่านก็จะนั่งแบบเนี้ย แล้วก็จะแบบ
จริงๆยางให้เป็นคนหรือเปล่าคะโทษค่ะ
เป็นคน
อ๋อเป็นเหมือนมนุษย์นี่แหละเพียงแต่ว่าในความ
เป็นมนุษย์ เป็นเทพอ่ะเป็นเทพอ่ะ
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละค่ะว่า
เป็นเทพอ่ะที่เขานั่งแบบนี้แล้วก็แบบ
เข้าใจละ เราก็นึกว่าเป็นยักษ์ทุกวัดไม่ใช่เนาะ
หน้าตาผิวพรรณวันนั้นเนี่ยคือหล่อ
อืมเข้าใจแล้วค่ะ
หล่อทุกอย่างนี่ perfect มากแต่สุขุมดูแบบ ถามอะไรเนี่ยคือจะตอบว่าก็แล้วแต่ ถามว่าจะสร้างองค์พ่อปู่ให้กับพี่ล่าพี่ล่าอยากสร้างองค์พ่อปู่ก็ถามว่า
อืม
ถ้าพี่ล่าเขาจะสร้างองค์พ่อปู่ จะสร้างได้ไหมคะก็แล้วแต่ลูก
อืม
สร้างเถอะถ้ามันเป็นอะไรที่ดีก็เหมือนกับพูดเป็นกรพูดแบบเป็นลำนำอ่ะเป็นพูดแบบ
ค่ะ
แนวแนวนั้น
บางคน มันคนสมัยเก่าพูดอะไรประมาณนี้เนาะ
แล้วก็เราแบบกราบเสร็จเขาบอกว่าวัดเพิ่งเปิดเป็นวันแรกที่มานี่ก็คือวันแรก
ค่ะ
เพราะนั้นว่าถ้าเราไปวันอื่นเราอาจจะ แบบปิดก็ได้
ค่ะ
เพราะนั้นว่าฤกษ์หามยามดีเนี่ยเราก็ไม่ได้ว่า มันจะเป็นอะไรที่โชคดีเหมือนกับว่ามึงต้องไปวันนี้
อืมแต่คือเหมือนจัดสรรไปแล้ว
จัดสรร
คือไม่รู้มาก่อนว่าจะเปิดอ๋อถ้าไปคือไม่เปิดก็คือไม่ได้ไหว้เนาะอืมเข้าใจครับ
ไม่รู้ ถูกค่ะเพราะนั้นว่าทุกอย่างที่เราไปเนี่ยมันจะไป เป็นฤกษ์เป็นยามเนี่ยมันข้างบนเป็นคนกำหนดไปไหนทิศไหนอะไรยังไงจะไปโผล่ตรงไหนก็แล้วแต่บางวัดเชิญไปก็ไม่ไปแต่บางวัดที่ไม่ได้เชิญก็เสือกจะไป
อืม
เขาจะเอาแต่วัดที่แบบ ที่มันไม่มีใครช่วยจริงๆถ้าวัดไหนที่มีคนช่วยแล้วเขาก็ไม่ให้ไป
อืม
เขาก็จะเว้นไปอย่างเงี้ยเมื่อสมัยก่อนเราไปแต่อีสานนะคะ
ค่ะ
ไปวัดหมากค่ายไปแบบไปทางแต่อีสาน
ค่ะ
พอวัดนี้ครั้งนี้ไปอีกละไปทางเพชรบูรณ์
ค่ะ
ทั้งๆที่ไม่ได้รู้จักเจ้าอาวาสแต่แบบ เขาส่งรูปเจ้าอาวาสมาให้ปุ๊บ
อืม
วัดท่ามะกล้วย มองหน้าปุ๊บอ้าวมีแต่ฤาษี
<chuckles>
ฤาษีเต็มเขาบอกว่าที่นี่ยานฤาษี
อืม
เขาว่าดังเรื่องยานฤาษี เวลาพระเจิมอะไรนี่จะเป็นคนแก่แต่พระก็จะทรงเป็นแบบคล้ายๆมีความแฝงเคี้ยวหมากปากแดงแต่จริงๆไม่ได้รู้จักนะ
อ๋อ อืม อืม
แต่มันเห็นในรูปหรือว่า
ค่ะ
แค่ชื่อวัดมันจะสัมผัสมัน
ก็จะขึ้นว่าเป็นฤาษีอย่างงี้ใช่ไหมคะอ๋อสัมผัสได้
ถูก บอกเฮ้ยนี่วัดนี้มีฤาษีเยอะนี่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเป็นฤาษีเนี่ยน่าจะ ฤาษีชอบให้พรเพราะนั้นเวลาเราไปวัดเนี้ยเราจะขอเรื่องแบบใครที่ร่วมผ้าไตรหรือร่วมเงินทุกบาททุกสตางค์มาที่วัดเนี้ย
ค่ะ
รายชื่อที่เขียนมาเนี่ยเราจะเอาไป
ค่ะ
ขอพรว่าขอเปิดการเงินการทองให้รายชื่อทุกอย่าง ให้เขาประสบความสุขความเจริญแล้วก็ขอให้เขามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจะเน้นเรื่องสติปัญญาสมาธิ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเขาไม่มีเนี่ยเดี๋ยวเขาจะทำในสิ่งที่ไม่ดีต่อ เพราะนะว่าถ้าพอยุคนี้มันเป็นยุคที่ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
คัดสรรคนนะว่าใครที่เรื่องของสติปัญญา คนดีหรือไม่ดีเพราะว่าถ้าหากว่าสติปัญญาน้อยเนี่ยอารมณ์มันจะเยอะกว่าอารมณ์โทสะโมหะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าว่าแต่คนอื่นเลย การปฏิบัติของแต่ละคนเนี่ย ต้องควบคุมจริงๆนะสายวิปัสสนามันต้องควบคุมจริงๆมันไม่ใช่แบบ ว่าการฉันสวดมนต์แล้วฉันไม่มีโทสะไม่ใช่
ใช่
มันต้องออกมาดักออกมาจับออกมากระทืบ
มันต้องรู้ให้ทันอ่ะเป็นครับเป็นครับอาจารย์เป็น
มันต้อง เราสวดมนต์แต่บางครั้งเราไหม้นะเราไหม้เหมือนไฟก็มี
ยังมีอยู่นะอะไรเงี้ย
บางครั้งไม่มีใครทำอะไรให้เรานะแต่เราเดือดขึ้นมาก็มี
เป็นเอง <chuckles>
มันทุกอย่างเนี่ยเขาถึงบอกว่า
เป็นครับเป็น
ไม่ใช่ว่าการสวดมนต์แล้วมันจะไม่เป็นแต่มันเป็นแต่ให้รู้เอาสติเข้ามาประกำกับมันว่าเราเป็นเพราะอะไร
อืม
ถ้าเราตอบคำถามตรงนี้ได้ว่าเราเป็นเพราะว่าเราเป็นเพราะอะไรแล้วถ้ามันตอบได้เดี๋ยวมันนิ่งละ แล้วถ้ามันตอบไม่ได้ให้ใช้คำว่า นี่เหรอคนสวดมนต์ที่นี่แค่นี้ก็อ่อนละ นี่เหรอคนทำกรรมฐานจิตไอ้ที่มันกระด้างมันก็จะเริ่มแบบ มันก็จะล่มลงอ่ะ
อืม
เพราะนั้นว่ามันอยู่ที่ คนที่ว่า ใครสวดมนต์ปฏิบัติแล้วได้อะไร
ค่ะ
นะคะแล้วก็เรื่องของคนที่การสวดมนต์แล้วเขามีจิตอกุศลจิตนะคะ ไม่ต้องไปสนใจมันนะคะเรื่องอกุศลจิตที่มันเกิดขึ้นอยากจะมีเพศอยากจะมีอะไรอยากจะไม่โทสะโมหะหรือว่าเพศมันขึ้นมาตลอดเวลามันอยากก็ให้มันรู้มันอยากอะมันห้ามไม่ได้ แต่มันเป็นเพราะว่ากรรมเก่ามันส่งผลนะก็ปล่อยมันไปแต่ว่าไม่หยุดสวดมนต์ไม่หยุดไอ้ที่หายจริงๆส่วนมากเดินจงกรม
อืม
กับนั่งสมาธิเวลา1ชั่วโมงนั่ง1ชั่วโมงแล้วติดต่อกันพวกนี้จะหายค่ะเพราะกำลังจิตของสมาธิ จากวิปัสสนากรรมฐานมันจะสูงพอมันสูงอ่ะมันจะหาย
ค่ะ
ถ้าหากว่าแค่สวดน้อยๆอ่ะมันไม่พอกำลังนั่งสมาธิมันคิดมันก็ยังไม่เท่ากับการเดินจงกรมพระป่าสังเกตได้ว่าจะไม่ค่อยนั่งสมาธิทำไมกลางคืนเขาใช้วิธีแบบเดินก่อนแล้วเขาก็ค่อยมานั่ง
ค่ะ
เขาจะเดินตั้งแต่เช้าหรือว่าเขาเดินตั้งแต่6 โมงมาถึง3 ทุ่มพอ3 ทุ่มเขาก็จะนั่งไปถึงเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนแล้วบางครั้งเขาก็นอนนอนแล้วอีกทีเขาก็ตื่นตี 4แต่ถ้าเราไม่เป็นฆราวาสนะคะเราก็ใช้เวลาเดิน1ชั่วโมงนั่ง1ชั่วโมง
ค่ะ
ถ้าเดิน30นั่ง30เราอาจจะปราบตรงนี้แล้วก็กรวดน้ำนะคะกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวร ที่สิงสถิตอยู่ในจิตของเราเรื่องของอกุศลจิตจิตลามกจิตอกุศลจิต จิตที่เป็นวิบากกรรมที่อยู่ในจิตในใจของเราอะค่ะกรวดทุกวัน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 เดี๋ยวเราก็หายเองเพราะว่า เคยมี คนที่มาสแกนอะเขาเป็นนะเขาเป็นหนักมาก
ค่ะ
ตอนนั้นเขาบอกว่า แค่ผู้หญิงเดินผ่านเขาก็คิดละ
อืมมันอยาก
ความอยากเขาบอกว่าเขาห้ามไม่ได้เลยแต่เขาก็คิดละ
มันเยอะ
คิดไปถึงไหนตอนไหนทั้งที่ เขาก็ไม่ได้อยากทำบางครั้งเขาสวดมนต์นะเขาก็ไปแล้วอย่างเงี้ยทีนี้ก็เลยบอกว่าเธอเขาเป็นทอมแล้วบอกว่าเธอก็ลองสวดมนต์แล้วก็กรวดน้ำให้ตัวเองก่อนดิเธอไม่ต้องกรวดให้ใครเลยเธอกรวดให้ใจเธอสะอาดไม่งั้นนะการสวดมนต์เธอจะไม่ได้ผล
ค่ะ อืม
การปฏิบัตินะเอาจิตเธอขึ้นก่อนมันเมื่อเหมือนขุมนรกนั่นแหละถ้าจิตเรายังตกอยู่ขุมนรกเราก็ไม่สามารถที่ไปช่วยไอ้ผีหรือว่าใบเบิกทางเราได้หรอกถ้าเราจิตเราขึ้นจากภูมินรกเมื่อไหร่เราก็จะดี
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างบางคนที่บอกว่าทำไมต้อง สวดมนต์แล้วก็กรวดน้ำให้ตัวเองเพราะว่า บางคนมันติดเรื่องนั้นเรื่องนี้จิตมันไปตกอยู่ตรงเรื่องนั้นเรื่องนี้บางคนไปติดกับเรื่องความรักบางคนไปติดเรื่องการเงินบางคนไปติดเรื่องลูกทุกเรื่องนั้นไปถึงนะมันจิตมันไม่กลับมาพอไม่กลับมาเวลามันจะแผ่เมตตามันไม่มีพลัง
ค่ะ อืม อืม
มันต้องมีพลังก่อนมันถึงจะช่วยอะไรได้หลายๆอย่าง
ค่ะ
ถ้าเสียงสวดมนต์ที่แบบมันมีเสียงแบบ แอ <laughs> คืออ่อนลงนะ
อืม
พรุ่งนี้มันจะว่างเปล่า
ค่ะ
มันจะไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้าแต่ถ้าเสียงสวดมนต์มันเป็นแบบกังวานมีความมีพลังมีความรู้สึกเนี่ยนะจะเริ่มมีชีวิตที่เขาเรียกว่าราบรื่นหรือว่าสมบูรณ์แบบขึ้นในลักษณะการงานการเงิน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็พยายามที่จะคุยให้วันพระวันโกนจะปฏิบัติถึงเช้าใช้กรรมค่ะ ดีค่ะคุณกรทอง อ่ะมีใครถามอีกไหม <laughs> เขารับชมเหลือเกิน <laughs> อันนี้มีกี่เครื่องเนี่ยคุณชื่อทิศวรฤทธิ์ บอกให้แล้วนะคะว่าเวลาสวดมนต์ก็กรวดน้ำให้ตัวเองให้ดวงจิตอกุศลจิตของตัวเองนะคะ
มีใครสงสัยอะไรไหมคะพิมพ์ถามได้นะคะ
ใช่ มีใครสงสัยอะไรไหม <laughs> เริ่มเป็นหวัด
อากาศฝนตกค่ะช่วงนี้ก็จะเปลี่ยน
ฝนตกอะค่ะ
อากาศเปลี่ยน
มีใครถามไหมคะก็ฝากด้วยนะคะว่า อย่าหยุดในการสวดมนต์จะสวดมากสวดน้อยก็พยายามสวดติดต่อเข้าไว้
ทำต่อไปค่ะ
เพราะว่าถ้าเราไม่มีแรงในการเข้าเรื่องกรรมฐานเราก็ไปสวดมนต์ก่อนแต่ถ้าหากว่าเรา ไปถึงจุดจุดหนึ่งนะคะมันมีเลเวลนะคะมันไม่ใช่ว่าเราจะสวดแค่สวดมนต์อย่างเดียวพอมันถึงจิตถึงจุดจุดหนึ่งจิตมันก็อยากจะเข้าสู่วิปัสสนากรรมฐานคือบุญมันใหญ่อะค่ะ มันก็จะไต่ลำดับไปเองนะคะเพราะนั้นว่า ก็อยากให้ทุกคนอย่าท้อนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ เพราะว่าการสร้างบุญบารมีมันก็ยังดีกว่า ที่วิญญาณเขาไม่ได้สร้างนะคะบางคนวิญญาณเขาไม่มีโอกาสที่จะสร้างเขาถึงมาขอ เพราะว่า เราเป็นมนุษย์เราท้อได้แต่เราอย่าละทิ้งการปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องของการ ทำความดีในทางพระพุทธศาสนาค่ะมีอะไรก็ไปตักบาตรไปทำบุญไปปล่อยปลา กลางคืนมาก็สวดมนต์ภาวนาเล็กๆน้อยๆหรือว่าจะมากก็แล้วแต่จัดสรรเองแต่ว่าจิตมันจะต้องมีกำลังอย่า เอาจิตชั่วมาเป็น ตัวนำนะคะถ้าจิตชั่วมันเกิดมากเท่าไหร่ มันจะทำให้เราหม่นหมองแล้วก็จะรู้สึก อยากจะไปทำชั่ว คือสังคมอ่ะมันปัจจุบันเนี่ยมันมีทั้งคนดีและคนชั่วปะปนไปหมดอะค่ะเราจะเจอเห็นแก่ตัวมากมายมหาศาลเราจะเห็นแบบคนหลายคนบางคนเขาทำบุญนะคะแต่ในจิตใจเขายังมีความแบบเห็นแก่ตัว เขาไม่อยากจะเอาบุญนั้นให้ใครเขาไม่อยากอะไรยังไงเขาหวงบุญของเขามากอันนั้นก็เป็นอีกอย่างนะคะว่าคนปฏิบัติมันก็ไม่ได้ว่าจะดีกันทุกคนเพราะฉะนั้นว่าก็อย่าไปคาดหวังอะไรถ้าไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังถ้าคาดหวังแล้วมันจะผิดหวังเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันต้องรู้สึกว่าต้องใช้ปัญญาเป็นองค์ประกอบอย่าโกรธคนมั่วอย่าโกรธคนง่ายเพราะถ้าโกรธคนมั่วคนง่ายมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราก็ไม่ต่างจากการที่เราก็ไม่ต่างจากคนอื่นนะคะ ชื่อเกียวลีอยากทราบว่าทำอาชีพอะไรจึงจะเหมาะสมมันไม่สามารถที่จะระบุได้นะคะ เพราะว่ามันไม่มามันไม่สัมผัสคลื่นนะคะถ้ามันสัมผัสคลื่นในลักษณะตัวต่อตัวค่ะมันจะเกิดจากจักระของคุณชนจักระเราแล้วมันจะเป็นภาพขึ้นมาเลยว่าคุณควรจะทำอะไรแต่ถ้ามันเป็นการไลฟ์อย่างนี้ค่ะมันจะไม่สามารถเจาะจงพลังงานจิตมันจะไม่จับคุณ เพราะว่ามันเป็นพลังงานที่มันตัวคุณมันไม่โผล่เข้ามาแบบตัวต่อตัวค่ะพอเวลาสัมผัสพลังงานตัวต่อตัวจักระมันพุ่งเข้าจับประเด็นหน้าคุณเมื่อไหร่มันจะขึ้นว่าคุณมีความสามารถพิเศษอะไรเป็นคนยังไง แข็งแบบไหนหรืออ่อนแบบไหนหรือว่าควรจะเหมาะอะไรมันจะออกมาหมดนะคะเขาถึงเรียกว่าเวลามาสแกนเนี่ยชอบมากเลยเวลาเราอยู่ต่อหน้าคนนะคะ ทำไมถึงไม่ชอบออนไลน์มากน้อยอะค่ะที่จะ ทำไปนี่รู้สึกจะได้ประมาณสัก40 40 40 50 60 70กว่าคน แล้วก็ปิดไปน่าจะ70หรือ100คนนี่แหละแบ่งกัน 2-3 อาทิตย์อะ น่าจะจบที่100คนเนี่ย <laughs> แล้วก็เลิกแล้วก็ไม่ได้สแกนอีกเลยเพราะมันใช้เวลาเยอะมากในการ คุยแล้วก็บางครั้งเราโทรหาเขาเขาโทรหาเราไม่ติดแล้วก็เราโทรไปหาเขาเขาก็ไม่ว่าง มันเลยทำให้รู้สึกแบบมันก็เสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาไว้มีโอกาสนะคะแล้วก็ค่อยมาสแกนแล้วจะรู้ว่า มัน หากไม่รออาจารย์ก็ได้นะคะใช้วิธีการสวดมนต์แล้วขอสติปัญญาสมาธิขอพลังอำนาจของชีวิตให้มันมีพลังอำนาจขอให้กระดลบันดาลให้มีความรู้สึกว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถอธิษฐานขอได้นะคะ คนสวดมนต์น่ะพอบทมันจะเก่งมันจะเก่งมากเลยค่ะ ถ้ารู้สึกว่าจิตใจมันไม่ดีมันมีอกุศลมันไม่เฉลียวฉลาดเลยสวดเยอะๆต้องทำยังไงถึงจะเปิดจักระคะไม่ได้บอกให้คุณไปเปิดจักระค่ะหมายถึงว่าเวลาเรามาเจอกันนี่ค่ะจักระของอาจารย์มันจะจิ้มเข้าใบหน้าของคุณแล้วมันจะรู้ว่าพลังงานของอาจารย์จะไปดูดเอาของคุณแล้วมันถึงจะรู้ว่าคุณน่ะมันเหมาะกับอาชีพอะไรไม่ได้ไม่เปิดจักระนะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าไปเปิดจักระคุณนะคะ แล้วก็ไม่ได้บอกให้คุณไปเปิดจักระอันตรายมากเรื่องเปิดจักระเนี่ยค่ะจักระดวงตาที่3เนี่ย ไม่สามารถที่จะไปนั่งเปิดอะไรนะคะถ้าไปฝึกเปิดมันจะไปรับคลื่นพลังงานที่ไม่ดีมาแล้วมันจะทำให้เราได้รับผลกรรมของชีวิตแต่ถ้าเราถูกระบุมาว่ามึงต้องมามีดวงตาที่3โดยอัตโนมัติโดยข้างบนเขาให้มาเนี่ยเราจะปลอดภัย คำถามสมาธิว่าทำงานอะไรถึงจะสวดมนต์อะไรเพื่อให้ได้บทที่ดีนะคะมันถ้าเรารู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานเราไม่ค่อยโอเคผู้ใหญ่ไม่ค่อยรักก็ใช้บทเมตตาใหญ่ ถ้าหากว่ามีอุปสรรคก็ใช้ธรรมจักรแต่ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าเราต้องการเป็นหนึ่ง ต้องการให้ผู้ใหญ่รักและมีความเป็นหนึ่งในสายงานนั้นๆก็สวดชินบัญชรวันละ9จบ10จบอาจารย์คะช่วงนี้มีคนคุยคน คือวิบากกรรมหนูจะได้ตัดใจใช่ค่ะวิบากกรรมเพราะบางครั้งเขาคุยแล้วเขาไม่ได้ชอบแต่หนูตัวหนูดันไปชอบเนี่ยพอตัวหนูชอบปุ๊บเขาไม่ได้ชอบหนูหนูก็เสียใจต่อก็เป็นอย่างนั้นนะ <laughs> แต่ละคน มีอะไรที่ถามไหมคะ หายใจไม่ออกเขาทำหมาล่า <laughs> เขาทำหมาล่าอยู่
ก่อนกลับบ้าน
ก็เรื่องของการสวดมนต์ภาวนานี้ค่ะถ้าหากว่าเรายังมีเวรกรรมอยู่มันจะมีอะไรให้ชดใช้แต่การชดใช้เนี่ยมันมีลักษณะพิเศษก็คือว่าเวลามันมีอะไรเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันจะคอยทำให้มันเบาลงตอนแรกไม่เข้าใจว่าทำไมทำกรรมฐานเนี่ยเวลาเจอหนักแล้วจะได้ อะไรนะห
หนักเป็นเบา
ลวงพ่อท่านจะพูดว่าหนักจะเป็นเบาตอนนั้นไม่เข้าใจค่ะว่ามันจะเป็นไปได้หรออะไรเงี้ยแต่พอมันมาถึงตัวเราอะค่ะสมมติมันมีเรื่องเยอะๆเข้ามาปุ๊บพอมาถึงตัวเรามันจะกองลงกองลงด้วยบารมีที่เราสวดปฏิบัติ แล้วก็จะไปคาดหวังว่ามันจะสมาธิมันจะนิ่งทุกวัน